สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ ตัวแทนรถแท็กนายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้มาส่งรถพี่ละดมนะครับละดมโลคำ ครับ เดี๋ยวกำลังสิพาเพิ่นไปล่องนะครับ เดี๋ยวให้ช่างมันขับออกไปก่อนเนี่ยพี่ละดมเสื้อสีเทานะครับเนี่ยคุณพ่อเพิ่นนะครับ ของแถมนะครับ สองรถพ่วงครับบ่มีผิดหวัง <laughs> เบียดกระแถมครับเบียดหน้าเบียดข้างแถมเบิดนะครับ ไปครับทีนี้ ลองน้ำกันนะครับ ไปซื้อเงินสดนะครับคันนี้ 5040D ครับ เสียงนี่คือกันกับ45แรงเลย เดี๋ยวเซลกาจะพาเบิ่งนะครับบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีแห้งครับ แจ้งอำเภอบ่ได้เนาะเพิ่น ผิดมารยาททางการขายนะครับผู้จัดการเขียนเป็นขอมาเดี๋ยวเซลกาขออนุญาต บ่เอ่ย <laughs> ชื่ออำเภอนะครับ โอ้ โอ้พอเราอยากลองมึงมาเฟื่องไร้ไม่สิเขาบอแล้ววะ อ้าวลองมึงครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง 5040D นะครับราคาเงินสด นะครับ ราคาไปซื้อเงินสด เดี๋ยวลองเหมือนขับพานหานะครับพาน5 CMT ใบมีดนาซานะครับโรตารี่สยามอิมพลีเมนต์ มีไฟสปอร์ตไลท์พร้อม มาทานอีกแล้วครับ เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง เป็นจังได มันสิเข้าบ่เฟื่องมันหลายพอแล้วว่าลองมึงให้นี่เลยว่าเสรินเฟื่องหลายๆนี่ ครับ เดี๋ยวเซลกะถอดกุญแจฟ้ากระโปรงไว้วันยามันเหีย <laughs> ครับ เดี๋ยว <laughs> มาแล้วครับที่นี่ลองเบิ้งครับ 5040D ครับ พันหา เป็นหินนะครับอยู่ข้างล่างเป็นหิน โอ้ผมว่าแต่มันเป็นดินเนาะ มันเป็นหิน
เออมันเป็นดินน้อย
เนี่ยเบิ่งก็ยังเป็นดิน
เออ
โอ้งามงาม
ดินเม็ดน้อย
โอ้ถึกแล้วครับสนพานหา
เออ
ถึกแล้ว
ดินหน้าท้องหมดดินนิ่มแล้วบัดดินนั่น
โอ้ดินนิ่มเฮาก็ยังปรับขึ้นเอาตอนนี้เฮาปรับลงเลิกๆไปเลย
เออมีแต่หินนะเปล่า
โอ้
นี่ยังว่าเป็นดินได้เลย
ครับ เขาบ่เลิกปานใด ขี้หิน ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลองสองนะครับเพราะว่าคลองแรกมันยังบ่ฮู้ ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ KRT
โอ้สูงเด้อ
สูงเลยครับ เป็นเห็นบ่ ครับ เอาลงอีกเบิ่ง จวดครับ ตั้งไหม เดี๋ยวมันลงเลิกกว่าเก่านะแบบนี้ แม่นครับ
บ่ได้ร่องหลายดอกร่องจักเล็กจักน้อยก็เศร้าล่ะ
ครับมันต้องตั้งไปนำเรื่อยๆพ่อ ไถต่ออ้อยเขาเจ้าก็ใส่ตัวนี้แหละครับพานหานี่ล่ะ โอ้ยแข็งอยู่เว้ย
แต่ฝนบ่ตกแฮงสิดี
<laughs> โอ้ต้องไถสองรอบเลยครับแนวนี้
เออ
รอบแรกบ่เข้าปานใด
ว่าคันฝนบ่ตกแฮงสิอันนั้น
แข็งๆกว่านี้บ่ครับ โอ้คือดำหน้าได้